จากนั้นค่ะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเราค่ะ แล้วให้กด Disc ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เราก็จะแสดงโชว์เป็นค่า slope ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวราบก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาทำการยิงระยะและเปิดฉากหามุมกันค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่นเซตสองหนึ่งศูนย์มือสองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้งานการยิงระยะค่ะ เมื่อเราตั้งค่าหน้าเป้าและเลือกโหมดการยิงเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ฟังก์ชันค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ จากนั้นค่ะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเราค่ะ แล้วให้กด Disc ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะ เขาก็ทำการวัดระยะมาให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช เอ ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะแนวราบของเรานะคะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ก็ให้กดที่ เอส เอช วี เอฟ สอง ค่ะ เขาก็จะแสดงโชว์เป็นค่า slope ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวราบค่ะ ต่อมาค่ะ วี เอ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระยะแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปทำการเปิดฉากหามุมกันค่ะ ให้กดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะเซตค่าองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ให้เป็นศูนย์ก่อนค่ะ โดยกดที่ศูนย์เซต เอฟ สาม ค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์แล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดฉากหามุมกันที่ สามสิบ องศาค่ะ ให้เราคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนตัวกล้องไปยังที่ สามสิบ องศาค่ะ ค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมายังที่องศาที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการล็อกตัวกล้องค่ะ แล้วใช้ปรับละเอียดช่วยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ค่ามุมองศาที่ เก้าสิบ องศาแล้วค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ทำการมาร์กจุดนัดมุมองศานั้นได้เลยนะคะ ค่ะ และนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่สาขารังสิตนะคะ หรือจะเป็นโชว์รูม พี นัมเบอร์ วัน จังหวัดสมุทรปราการก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ อง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาแนะนำอะไรดีๆอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ